จูจูจูอ่ะสวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับพบกันอีกแล้ว อ่าวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับแอมนอกนะครับนะสำหรับเจ้า MOOER GE สองห้าศูนย์ นะครับอ่ะเป็นแอมที่ อ่า JUMBOH GUITAR FIRE โหลดมาแล้วก็นำมาปรับเสียงให้กับทุกคนนะครับใครที่ ชมคลิปนะครับโปรโมทของผมไปแล้วนะครับก็ สามารถที่จะ backup ได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปลงทีละไฟล์นะครับสามารถที่จะ backup ทั้งหมดนี้นะครับเพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับปึ๊บเดียวลงไปในเครื่องคุณได้เลยได้เสียงนี้เลย ออกต่อมาออกมิกเซอร์ได้เลยนะครับ มีเสียงอะไรบ้างก็มีเสียงแตกที่เล่นไปแล้วก็มีเสียง clean นะครับ clean นี่เป็นของ Fender Deluxe นะหกสิบสาม โอเคเอาแล้วเสียง Rhythm เป็น Preamp Mesa Boogie นะครับ เอฟ ห้าสิบ อันนี้เป็น Rhythm นะครับอันนี้เป็นโซโล่ ใครใช้อยู่ผมบอกได้เลยครับอย่าเพิ่งขายทิ้งครับเจ้าตัวนี้นะครับดีมากๆนะครับใครขายทิ้งนี่เสียดายเลยนะครับ นะครับส่งมาให้ผม set up ปรับเสียงปรับแอมดูดแอมให้ผมทำก่อนนะครับค่อยขายนะ <laughs> คือของมันดีมากๆนะครับนั้นแล้วก็ปรับไว้หลายอันเลยนะครับมีหลาย preset อันนี้ก็เป็นเสียงอะไรเอ่ย นะครับนี่ก็เป็นเสียงแบบว่า phaser นะครับ แล้วก็มีแบบว่าเสียง rhythm เอาไว้เล่นสำหรับเพลงช้า นะครับจะเป็นเสียงแตกแบบว่าน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ย ต่อมาเสียงโซโล่ ก็จะเป็น gain ที่น้อยหน่อยนะครับนะ gain เพลงเก้าเท่านั้นเอง เอาไว้โซโล่เพลงช้า นะครับอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้เลยนะครับนะต่อมานะเป็นเสียง clean chorus นะครับ อ่าแล้วก็เป็นเสียงอะไรเออ rhythm โอ้โหนะฮะเสียงแบบนี้เวลาออกมิกเซอร์แล้วโคตรมันเลย นะครับผมบอกเลยเล่นกับวงแล้วไม่มีจมแน่นอนนะครับ หลายๆคนประสบปัญหาอยู่เกี่ยวกับการปรับเสียงคือปรับเสียงที่ชอบแล้วล่ะแต่เวลาไปเล่นกับวงมันจมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ลองซื้อไฟล์ผมไปดูนะครับรับรองนะครับเปิดมาปึ้งปังปึ้งปังแน่นอนเนี่ย โอ้โหคุณดูดีเลยนะแม่จัดให้แบบแต่เจ๋วเลย ครับแล้วก็มีแอมอื่นๆเนี่ยอีกเพียบเลยนะครับผมกำลังจะปรับแต่งอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นฟรีดแมน จะสังเกตดู sound tone มันจะใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าผม อชอบประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นฟรีดแมน เลเชม นะครับแล้วก็โอ้โหอีกเพียบเลย ปรับอะไรไว้ไม่รู้เยอะมากๆ อันนี้เป็น power นะครับ power disc power distortion นะครับนะเสียงมันก็จะแบบว่าประมาณนี้หน่อย อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจไฟล์เสียงก็ส่งมา backup หรือจะซื้อไฟล์ไปลงก็ได้นะครับ เดี๋ยวแต่งไว้ให้อีกเพียบนะครับ จัดไปครับผม